ทำเอาชาวเน็ตขาเผือกทั้งหลายนะคะถึงกับซูดปากกันเลยทีเดียวค่ะ หลังสองนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะคะสาวใหม่ดาวิกาแล้วก็สาวเบลล่าราณีค่ะ ทั้งสองคนนะคะก็ต้องมาเผชิญหน้ากันครั้งแรกในงานเดียวกัน และที่ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่หยุดโลกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยมีข่าวว่าแอบไม่กินเส้นกันจนเคยเป็นดราม่าใหญ่โตมาแล้วล่ะค่ะ โดยในงานอีเวนท์ที่สองคนนี้ต้องร่วมงานกันนะคะทำให้ชาวโซเชียลจับตาแล้วก็ยกให้เป็นซีนใหญ่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงต่อกันค่ะ ซึ่งทางด้านสื่อนะคะก็ได้สัมภาษณ์สาวใหม่ดาวิกาด้วยนะคะ งานนี้นะคะสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยเธอก็เล่าว่าใหม่ยอมรับว่าตนเนี่ยทราบเรื่องที่เบลล่าจะมางานนี้ด้วย ก็ไม่เกรงที่คนเนี่ยจะจับตาเธอนะคะ เพราะว่ามีประเด็นมาก่อนหน้านี้เอาจริงๆถามว่าเธอคิดไหมเธอบอกว่าในหัวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่คนจะจับตา เพราะตัวเธอเองเนี่ยก็จับตาเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องมองอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าพอไม่มีอะไรก็เคลียร์ไม่มีอะไรค่ะ และนอกจากถ่ายรูปหน้า backdrop แล้วเนี่ยทีมงานก็ไม่ได้จัดให้นั่งใกล้กัน เนื่องจากไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว และก็ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาแนะนำให้ได้คุยกัน เจ้าตัวเผยว่าเสียดายที่ได้เจอกันนิดเดียว ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการชมว่าเบลล่าสวยนะคะ และอีกเหตุผลที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยก็เพราะว่าตนมีเพื่อนทั้งพี่น้องและก็ในวงการนอกวงการอยู่ภายในงานจำนวนมาก จึงได้แค่เจอเจอแต่ก็ไม่ได้พูดคุยกับเบลล่าค่ะด้านพี่สาวชาวเน็ตเองนะคะ โอ้โห พอได้ฟังสัมภาษณ์สาวใหม่ค่ะ ก็เกิดอาการแอบแซะว่าอย่าไปนินทาเขาลับหลังอีกล่ะ โอ้โห แซ่บจริงๆนะคะพี่สาวชาวเน็ตของเราเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปถึงต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นร้อนนะคะ ก็คือนางเอกแก๊งมอม้าเนี่ยพูดถึงเรื่องดารากันซีนมาค่ะ และหวยเนี่ยก็ไปออกที่นางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปนนะคะ เพราะว่าโลกโซเชียลค่ะ ก็มีการขุดคลิปเก่าเมื่อตอนที่เบลล่าแล้วก็แก๊งนางเอกมอม้าทั้งใหม่ดาวิกา มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดาไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะ จนเกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันไปพักหนึ่งเลยทีเดียวค่ะแหมสาวใหม่เองนะคะ ก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่เกรงไม่มีดราม่าอะไรต่อไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าการโคจรมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยจะปิดจ็อบดราม่าไปแล้วหรือยัง หรือว่าเป็นสปิริตของแต่ละคนกันแน่นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยขาเผือกอย่างเราเนี่ยก็ยังต้องจับตาต่อไปค่ะ